มีเงิน หนึ่งพัน ลงทุนทำเกษตรอะไรดีจะคุ้มค่าที่สุดแล้วก็ไม่เสี่ยงด้วยเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เล็กต้นกล้าฟาร์มนะครับผมก็จะสอนเทคนิคการทำเกษตรยังไงไม่ให้ขาดทุนแล้วก็มีรายได้มีเงินสามารถที่จะอยู่กับครอบครัวที่บ้านได้นะครับผมเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงดูแลครอบครัวได้ ตอนผมเริ่มทำเกษตรใหม่ๆผมก็เหมือนกับทุกคนนะครับก็คือเราก็ดูคลิปนะครับดูคลิปต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็เราก็เอามานะครับดูแล้วเรามาเลือกหานะครับว่าเราจะควรทำอะไรดีปรากฏว่าข้อมูลมันเยอะเยอะมากไม่รู้จะเอายังไงดีนะครับส่วนตัวผมเนี่ยที่ผมพูดไปในคลิปก่อนก็คือผมลงทุนทำ เลี้ยงจิ้งหรีดนะครับปรากฏว่าเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยนะครับผมผมเจอปัญหาอย่างที่เล่ามาก่อนเนี่ยก็คือหมดเงินไปเบ็ดเสร็จก็คือประมาณเกือบ สี่หมื่น เสียเวลาไปสองปีนะครับเสียเวลาไปสองปีเลยถือว่ายาวนานนะสำหรับตัวผมแล้วก็ค่าใช้จ่าย คราวนี้ด้วยความที่มันผมต้องใช้อะความสามารถก็คือต้องคิดหาวิธีคิดวิเคราะห์ทำเกษตรยังไงให้มันรอดได้จริงๆนะครับผมคราวนี้เนี่ยด้วยความที่เราคิดวิเคราะห์จนเรามารู้ว่าอ๋อจริงๆทำเกษตรแล้วเนี่ยมันต้องวางแผนนะมันต้องวางแผนให้ดีให้รอบคอบนะครับแล้วช่วงนั้นก็คือมันไม่มีเกษตรแบบเนี้ยเกษตรแบบที่จะมาอธิบายส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเกษตรอ่าอินทรีย์นะครับเกษตรลดต้นทุนเกษตรพวกเนี้ยนะครับผมเกษตรอินทรีย์ชีวภาพปลอดสารเนี่ยมันจะไม่มีเกษตรสายแบบแบบกำลังที่ผมกำลังให้ความรู้อยู่เนี่ย พอมันจุดต่ำสุดนะจุดต่ำคือคือมันไม่มีเราก็ต้องมาวางแผนตัวเอง ด้วยความที่ผมดิ้นรนน่ะผมก็เลยได้มาเจอตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งที่ใช่เลยแล้วก็ผมมั่นใจเลยนั่นก็คือการเลี้ยงนะครับการเลี้ยงไก่ไก่ไข่ผมก็ซื้อมาเลยนะครับเพราะมันออกไข่รายวันนี่เออมันก็น่าน่าน่าจะขายได้ก็สั่งเข้ามานะครับทีแรกก็สั่งมาสิบตัวคือเราลองก่อนนะครับไม่ได้ไม่เยอะนะครับลองก่อนสิบตัวนะครับตัวตอนนั้นก็คือตัวหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับก็เป็น หนึ่งพันแปดร้อย นะครับมันก็เกินงบเนาะคราวนี้เนี่ยพอมันออกไข่ออกมาเสร็จปุ๊บเรามาคำนวณดูปรากฏว่านะครับ มันเหลือกำไรนิดเดียว นะครับนิดเดียวแล้วคราวนี้มันไปต่อไม่ได้มันเราไม่สามารถที่จะเพาะขยายพันธุ์ได้ผมก็เลยได้ไอเดียใหม่เฮ้ย ได้ไอเดียใหม่ซื้อตัวผู้มาเพื่อที่จะมาผสมมีมีใครเป็นแบบนี้ไหมนะครับคิดแบบผมอะเอามาเสร็จปุ๊บปรากฏว่าพอผสมออกมาปุ๊บออกมาตัวลูกมานะขาวจั่วเลยบอกเฮ้ยมาได้ไงนะครับขาวจั่วเลยแล้วก็บางตัวบางตัวก็จากหัวจากหัวถึงกลางหลังเนี่ยมันจะเป็นแดงจากครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นขาว นะครับครึ่งหลังเป็นขาวอันนี้คือเอาทวนก่อนนะอันนี้คือไก่ไก่ไข่ไฮบริดนะครับอ่าถ้ามันเป็นแบบเนี้ยเราก็มาคิดละ ไม่ใช่ละแบบเนี้ยไข่ออกมามันมั่วแน่นอนพอพวกรุ่นเนี้ยโตไข่ออกมามันก็มั่วจริงแล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเอาทำพันธุ์ต่อเนี่ยทำพันธุ์ต่อเนี่ยยิ่งยิ่งจะหนักกว่าเดิม คราวนี้ผมก็ดูดูแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลคราวนี้ก็มารู้ว่าเออมันมีไก่พันไข่สายพันธุ์แท้นะเขาขายมาตั้งนานแล้ว ขายมาตั้งนานแล้วอ้าวโอ้มาตั้งนานผมก็สั่งไก่นะครับเอ่อเอาไข่มาคราวนี้เอามาฟักเองคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติดตามนะครับต้นกล้าฟาร์มก็จะรู้ว่า ส่วนหนึ่งก็ผมก็ทำตู้ฟักไข่ขายด้วยนะครับตู้ฟักไข่ของผมเนี่ยมันจะเป็นแบบนะครับเป็นแบบก็คือไม่ต้องกับไข่เลยวางไว้เฉยๆมันก็ฟักและการทำความชื้นมันก็ดีด้วยนะครับผมทำเนี่ยก็คือว่าการันตีแล้วว่าฟักดี นะครับผมขอขายของนิดนึงนะครับผมของผมเนี่ยก็คือว่ามันสามารถที่จะวางไว้เฉยมันก็ฟักแล้วคราวนี้เนี่ย การที่เราจะพูดเฉยๆเนี่ยมันไม่ได้ผมก็เลยฟักให้กับ ให้เพื่อนๆดูใน YouTube ใน Facebook ก็อันนี้ก็ฟัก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 เนี่ยลั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าแล้วก็ ในหลายคนเนี่ยการเขียนกับการพูดมันง่ายแต่การปฏิบัติการโชว์ผลงานเนี่ยเป็นเรื่องยากผมก็เลยเลือกการโชว์ผลงานก็คือโดยฟักให้กับเพื่อนๆดูนะครับผมคราวนี้ พอผมเอาไก่ไข่มาแล้วมามาฟักเองคราวนี้ผมเลี้ยงนะครับลูกออกมามันเป็นเลือดร้อยพอมันผสมพันธุ์ออกมาเสร็จปุ๊บแล้วลูกก็ยังเป็นเลือดร้อยอยู่นะครับจากนั้นเราก็เอาสั่งจากที่อื่นมาก็มาตัดเลือด จากนี้ก็เพาะขยาย ข้อดีนะครับผมข้อดีของไก่พันธุ์ไข่แท้เนี่ยก็คือว่ามันสามารถที่จะขายนะครับหนึ่งก็คือไข่เพื่อบริโภคเพื่อกินได้ สองก็คือเราขายเป็นไข่เชื้อได้อย่างผมสั่งซื้อมาเนี่ยก็คือสั่งซื้อมายี่สิบฟองยี่สิบฟองก็ห้าร้อยนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นสิบฟองก็คือสองร้อยห้าสิบ นะครับเนี่ยเห็นไหมราคามันมันสูงกว่านะครับมาราคามันสูงกว่าและความต้องการมันก็มีคนอื่นเขาก็อยากเลี้ยงแบบเราเหมือนกันนะคือเขาต้องการที่จะซื้อครั้งเดียวแล้วก็จบเลยเขาไม่ต้องซื้ออีกมีมีเยอะด้วย นะครับผมแต่บางคนน่ะเขาบอกว่ามันแพง พอมันแพงก็นั่นคือเรื่องของเขานะครับคราวนี้เนี่ยบางคนไม่ซื้อไข่เชื้อนะ เขาซื้อเป็นลูกเจี๊ยบคือเงินเขาเขาจะเยอะกว่านิดนึงเขาก็ขยับมาเขาไปซื้อเป็นลูกเจี๊ยบอ่าบางคนนะครับก็ต้องการให้มันแข็งแรงหน่อยเขาอาจจะซื้อตัวสองเดือนสามเดือนสี่เดือนเนี่ยมันมีมันสามารถขายได้ทุกทุกช่วงอายุ อย่างพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยถ้าเกิดอย่างที่เขาขายกันใน ในตลาดเนี่ยก็คือใน Facebook YouTube กันเนี่ยก็คือจะคู่หนึ่งอ่ะพันหนึ่งพันสามร้อยสามร้อยห้าสิบก็คือมันจะมีช่อง YouTube มันก็คือคุณโตนะครับอันนี้คือเราดูดูจากราคากลางแล้วเราก็ทำราคาให้มันเท่ากันไม่ตัดราคากัน คือสรุปนะครับผมผมมั่นใจแล้วว่าก็คือเงิน เงินห้าร้อยบาทหรือ หนึ่งพัน บาทเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการที่ทำเกษตรแล้วให้มีรายได้รายวันรายเดือนรายปีเนี่ยนะครับมีเงินเข้าตลอดนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ยั่งยืนได้ไปเรื่อยๆ ขยายพันธุ์ลงทุนครั้งเดียวเนี่ยผมแนะนำไก่พันธุ์ไข่แท้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะไก่พันธุ์ไข่แท้ลืมบอกไป นอกจาก Rhode Island Red แล้วนะครับผมมันมี Light Success อัตตล็อก บาพีมันล็อกนะครับพวกเนี้ยนะครับผมเป็นไก่พันธุ์ไข่ทั้งหมดเลย นะครับเราสามารถได้ขายได้หลากหลายสายพันธุ์เราอาจจะไม่เยอะก็ได้เราค่อยๆขายค่อยๆทำตลาดไป ตลาดเราโตเราค่อยเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือถ้าเกิดว่ามันตันเราก็เอาประมาณนี้นะครับผมส่วนตัว ผมเลี้ยงอยู่ประมาณห้าสิบตัวนะครับผมก็ได้ขายไข่เชื้อให้กับเพื่อนๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากทั้งจากใน Facebook YouTube ส่วนเทคนิคนะครับเทคนิคการเลี้ยง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะครับเทคนิคการเลี้ยงหรือต้องการโค้ชหรือต้องการคนที่มีประสบการณ์ก็ติดตามกดติดตามต้นกล้าฟาร์มไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่เพจนะครับเพจ เกษตรปลดหนี้ได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่าง สำหรับเพื่อนๆนะครับผมเพื่อนๆที่นะครับสนใจเกี่ยวกับเรื่องของตู้ฟักไข่หรือไข่เชื้อก็ติดต่อมาได้เลยเหมือนกันนะครับทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับผมผมก็ทำคลิปด้วยแล้วก็ผมก็สอนการหาเงิน การทำเกษตรเพื่อที่จะมีรายได้นะครับผมนี่คือช่องทางของ ต้นกล้าฟาร์มนะครับผม